แล้วสำหรับวันนี้ครับจะทดสอบในส่วนของงบประมาณสัก สองหมื่น กลางๆอ่ะ สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ รับประกันว่าแทบจะปิดทุกเกมที่ Full เอช ดี ผมพูดเลยนะ ซี พี ยู นี่คือ AMD Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย นี่คือตัว Vermeer นะ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แล้วการ์ดจอวันนี้ rtx สี่ศูนย์ศูนย์ Ti ครับ จบเลย CUDA Core มาเต็ม สี่สามห้าสอง แรม แปด กิก จี ดี อาร์ หกร้อยยี่สิบแปด บิต ต่อมาฮะ เกมแรกไปเลยแล้วกันครับ The Last of Us Part หนึ่ง ครับ Full เอช ดี ครับ ปรับเป็นอะไรครับ High นะ ปิด ดี แอล เอส ครับ พลังดิบปุ๊บเนี่ย เออ เฮ้ย มันจะลดการกิน ซี พี ยู ลดลงพอสมควร แล้วถ้าอยากจะใช้ก็รีบใช้ครับ เพราะว่านี่คือ gen สุดท้ายที่จะ support ดี ดี อาร์ โฟร์ แล้วครับ นะต่อมาครับ Palworld กราฟิกครับ แน่นอนครับ เป็น Epic อยู่แล้ว ปรับสุด Full เอช ดี Epic ดี แอล เอส Balance สังเกตดูครับ Palworld เนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย Epic เนี่ย frame rate เนี่ย โอ้โห แล้วเด้งไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าเฟรมครับ ใครเล่น Palworld เนี่ย การันตีเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม อันเนี้ยคือ Hell Diver กราฟิก Ultra ผมจะลองปรับที่ Ultra Quality ก่อนนะ เออ แต่ภาพสวยน่าเล่นเป็นเกมแนวบุคคลที่ สาม นะครับ คุณคิวครับ หลบหลีกปึ๊บ กระโดดชึบ ร้อยกว่าเฟรม นี่คือ Helldiver สอง นะครับ เพราะว่าผมกลับไปที่ Native นะ เห็นปะพลังดิบ นี่คือพลังดิบนะ แต่ก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะคิวนะ ผมว่าเล่นพลังดิบเลยยังไหวอยู่นะ นี่คือ Native คือไม่ได้เปิดตัวช่วยนะเกมนี้ไม่รู้ว่ากินสเปคหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้ว สี่ศูนย์ศูนย์ Ti ประมาณ เก้าสิบ กว่าเฟรมครับ Full เอช ดี อยู่แล้วนะ Extreme ดี แอล เอส Balance แล้วก็ Frame Gen ไว้คิว เปิด Path Tracing Show ด้วยอะ โอ้โหคิว Full เอช ดี หายห่วงว่ะ ปรับสุด Extreme ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen พวกล่อไป สองร้อย เฟรมแม่งล่อไป สองร้อยฮะ ดังนั้นน่ะผมมองว่าเนี่ยคู่กับจอ หนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยเขาเรียกหวานเจี๊ยบ The Final อ่ะ เอาเกมยิงก่อนแล้วกันนะ Full เอช ดี ครับ ดี แอล เอส Balance ครับ สุดได้ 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 เปิด Frame Gen ได้ Full เนี่ยดูดิ ผมบอกแล้วว่ามันจบไง อุ้ยคิวกูวิ่งชน เฮ้ย นี่จบจริงนะเนี่ย Full เอช ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ เฟรมครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยจบครับ จบเลยฮะ เปิด Frame Gen ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรม หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม โอ้สบายครับ เหลือฮะ ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Generation ครับ ต่อมา FiveM ครับ มา on เอ็กซ์ ทู นี่ปรับสุดหมดเลยนะเนี่ยคิวเนาะ very high very high หมดเลยนะ อยู่คนเดียวเล่นได้ ไม่รู้จะเล่นยังไง การ์ดจอรันแค่นี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมนี่คือสุดแล้วนะ เนี่ยโอ้กลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพาชมเมืองชิวๆเลยเนี่ย คือแบบไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปอะไรเลยครับ มันเล่นได้อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นปะก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยอะไรต้องบอกขับรถนะ Full เอช ดี นะ เห็นปะคนเยอะๆก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เฟรมก็ปกตินะ เห็นไหมแปดสิบกว่าเฟรมตรงนี้ มันจะมันจะหล่นไปเดินก็ได้ครับ มันชัดอยู่แล้ว ต่อไป Cyberpunk คือก็ดูแล้วปรับสุดหมดอะเห็นปะสุดหมดแล้วอะเห็นปะเดี๋ยว balance เปิด frame generation นะ ดู ray tracing ดิ เฟรมหายห่วง หายห่วงจริงๆว่ะคิว ดูดิ สุดครับ พูดได้คำเดียวว่าปรับสุดแล้ว ขอลดหน่อยจะ test เกม โอ๊ย Marvel Spider-Man Miles Morales ครับ Full เอช ดี อยู่แล้ว เปิด ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen ปกติ ทุกอย่าง very high Ray Tracing very high ถามตรงๆเหอะแค่นี้มันยังไม่โอเค ผมว่าผม อันนี้แค่นี้ผม happy แล้วนะ แต่ว่าก็ดึง ซี พี ยู หนักเหมือนกันนะ เห็นปะเนี่ย ร้อยสี่สิบ เฟรม ร้อยสามสิบห้า เฟรมเป็นผมผมโอเคแล้วหรือเปล่าครับ ต่อไปครับ Ark Frame Gen เป็น on ดี แอล เอส Balance Frame Gen เป็น on วิดีโอเป็นปรับกลางว่ะ โอ้โห นี่ สี่ศูนย์ศูนย์ Ti นะ